สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Maija Lalala นะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะ ไม่ได้ทำวิดีโอลงช่อง YouTube มาสักพักแล้วนะคะ ช่วงที่ผ่านมาก็ยุ่งๆนะคะ ตอนนี้ใหม่กำลังจะไปที่ งาน Thai Night Market นะคะ ที่ออริงตันตื่นเต้นมากเพราะว่า เขาไม่ได้จัดงานตลาดของคนไทยแบบนี้บ่อยๆนะคะใหม่เห็นใน Facebook แล้วแบบอยากไปมาก ถ้า ถ้าเราอยู่ที่เมืองไทยอ่ะตลาดมันก็มีตลาดเช้าตลาดเย็นตลาดเที่ยงแบบนี้ก็ไม่ค่อยตื่นเต้นใช่ไหมพอย้ายมาอยู่ที่อเมริกาค่ะ ตลาดมันไม่ค่อยมีนะคะ ตลาดของคนไทยด้วยแล้วอยากไปมากๆเลยค่ะ น่าจะมีของกินเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่งานค่ะ ถึงแล้วค่ะทุกคนเย้ ก็คือว่าใหม่ไม่มี ticket มานะคะเขาให้มาอ่าลงทะเบียนตรงนี้ได้ค่ะใหม่ลงทะเบียนเสร็จแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะเข้าไปในงานค่ะ ตั้งแต่มาอยู่ที่เนี่ยไปเป็นเคยไปอีเวนท์ที่เป็น Asian Market นะคะที่เป็นแบบรวมของหลายๆชาติ ครั้งหนึ่งแล้วคนเยอะมากแล้วตรงเนี้ยเป็นแบบ Thai Night Market ครั้งแรกเลยนะคะที่เวอร์จิเนียที่อเมริกาค่ะเดี๋ยวพาไปดูค่ะว่ามีอะไรขายมีอะไรน่ากินน่ากินบ้างค่ะ ไปกัน โอ้ หอมมากทุกคนเดินไปตรงไหนตรงไหนคือแบบ หอมอ่ะกลิ่นอาหารมากเลยนะคะอ่างานเขาเริ่มตอนห้าโมงเย็นนะใหม่มาถึงก่อนห้าโมงเย็นนิดหน่อยแล้วตอนนี้ก็คนเริ่มทยอยทยอยกันมาเยอะแล้วค่ะ น่ากินทุกอย่างเลยแล้วก็ แบบใหม่เดินผ่านร้านนะคะพี่ๆคนที่เขามาขายของเขาก็เรียกสวัสดีค่ะรับอันนี้อันนั้นอันนี้ไหมนะคะรู้สึกเหมือนเดินอยู่ที่ตลาดที่เมืองไทยเลยค่ะ
Buttery grilled pork steak.
สวัสดีค่ะคนสวย
ข้างในไง ข้างหน้า So here to go.
ของกินเยอะมากเลยคือว่า ตัดสินใจไม่ถูกเลยนะคะ ว่าจะกินอะไรดีทุกคนเพลงดังมากไม่รู้ได้ยินไหมพูดหรือเปล่านะคะ ของกินเยอะมากๆเลยค่ะ ใหม่ต้องตัดสินใจแล้วนะว่าจะกินอะไร เพราะว่าคนเริ่มเยอะแล้วค่ะ แล้วก็ ฝนฝนโปรยลงมาแล้วนะคะ ใหม่จะกินอะไรดี กินเคฟหรือเปล่านะคะ ดูมีเคฟด้วยนะคะ โอ้ ตรงนี้เป็น ข้าวเหนียวมะม่วง แล้วก็ มีทุเรียนด้วยค่ะ กินทุเรียนครั้งสุดท้ายนี่คือปีที่แล้วแล้วนะคะ นี่มีทุเรียนด้วยโอ้โห มีผักสดอยู่ตรงนี้ค่ะนี่ เป็นออร์แกนิกด้วยนะทุกคนอู้ ดีจังนะคะอู้ของเยอะมากเลยอ่ะ ฝนตกแล้วใหม่ใหม่เตรียมร่มมาด้วยเพราะว่าดูสภาพอากาศแล้วนะคะ ว่าฝนมันจะตก แต่ก็ หวังว่ามันจะไม่ตกหนักนะคะมันจะตกแป๊บเดียวค่ะ เฮ้ย มีของขายเยอะเลยอ่ะ โอ้ มีขนมหวานด้วย สามีบอกว่าอยากกินหมูปิ้งนะคะ เดี๋ยวใหม่จะ ซื้อหมูปิ้งไปฝากสามีค่ะ โอ้ โอ้ ไก่ทอดทุกคน นี่
I forgot about these.
ตรงนี้แบบมีข้าวเหนียวมะม่วงด้วยนะคะ ตรงนี้ อีกร้านหนึ่งค่ะ น่าทานมากทุกคนอู้
I am the organizer. Because I would, they would tie this at a heartbeat. What is your name, sir?
Hi สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มีขนมน่ากินมาก เผ็ดแต่อร่อยนะคะ อืม อิ่มมากๆแล้วข้างในเนี่ยคนเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็ข้างนอกก็คิดว่าคนน่าจะเยอะนะคะได้ยินพี่เขาบอกว่า เขาจัดมาประมาณสองสามครั้งแล้ว แล้วก็คนก็เยอะทุกครั้งเลยค่ะ เดี๋ยวใหม่จะออกไปหาแกงฮังเลให้สามีนะคะ แล้วก็ นางบอกว่าอยากกินหมูปิ้งด้วย เดี๋ยวไปดูค่ะว่ามีแกงฮังเลไหมแต่ว่ามีหมูปิ้งหลายเจ้ามากเลยค่ะ
I'm getting two squid and one coconut. Coconut for
ใหม่ก็จะกลับบ้านแล้วนะทุกคนเพราะว่า ตอนนี้คนเยอะมากแล้วใหม่ก็ได้ของ เต็มเลย <laughs> ใหม่ไม่ได้แกงฮังเลให้สามีนะพี่เขาบอกว่าขายหมดแล้วค่ะ คนเยอะจริงๆไม่ได้มีแต่คนไทยนะมีมีชาติอื่นด้วยนะคะอาหารไทยนี่คืออร่อยเด็ดมากค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนใครอยากจะมางานนี้ก็ลองไปติดตามในเพจตลาดคนไทยในอเมริกาดูนะคะว่าเขาจะจัดงาน Thai Night Market แบบนี้อีกทีเมื่อไหร่ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน ขอให้มีความสุขในการรับชมแล้วก็มีวันที่ดีนะคะบ๊ายบายค่ะ